อาถรรพ์ป่าสยอง ทิวสนที่สูงใหญ่ เรียงรายทอดยาวไปตามทางเดิน ที่คดเคี้ยวลัดเลี้ยวเข้าไปในป่าลึก เมฆครึ้มทมิฬที่ปกคลุมท้องฟ้าด้วยสีเทาทึบ ทำให้เกิดบรรยากาศที่อึมครึมไปทั่วทุกหนแห่ง เสียงนกร้องเจี๊ยวจ้าวจิบจับแว่วลอยตามสายลมอ่อนๆที่พัดผ่าน กลิ่นของดินชื้นและใบไม้แห้งที่คลักคลุ้งอยู่ในอากาศ ยิ่งเดินลึกเข้าไปในป่ามากเท่าไหร่ ความเงียบสงัดของพื้นป่าคอยกลืนกินผู้มาเยือนมากเท่านั้น จนเหลือเพียงเสียงฝีเท้าที่เหยียบย่ำบนใบไม้ที่แห้ง